โอ้โหท่านผู้ชมครับ เป็น breaking news ข่าวด่วนที่สุดและกระทบไทยอย่างแน่นอนนะล่าสุดสำนักข่าวรอยเตอร์สรายงานอ้างจาก Fox News อีกครั้งหนึ่งนะครับ ระบุแบบนี้ฮะ นี่ครับ US freeze all visa processing for 75 countries including Somalia, Russia, Iran, อัฟกานิสถาน บราซิล ไนจีเรีย ไทยแลนด์ คือประเทศไทยของเรานะครับ แปลไทยเป็นไทยคือ รอยเตอร์สอ้าง Fox News นะครับ บอกว่าทางการสหรัฐนั้นจะระงับการดำเนินการขอวีซ่าทั้งหมดสำหรับ 75 ประเทศนะครับ ตั้งแต่วันที่ 21 มกราคมเป็นต้นไป เพื่อทบทวนกระบวนการขั้นตอนการคัดกรอง การตรวจสอบคุณสมบัติ เพื่อป้องกันผู้ยื่นคำร้องที่มีแนวโน้มจะกลายเป็นภาระต่อรัฐนะครับ การระงับนี้เป็นไปอย่างไม่มีกำหนดนะครับ และก็สั่งการให้เจ้าหน้าที่กงสุลนั้น ปฏิเสธการออกวีซ่าตามกฎหมายที่มีอยู่ ระหว่างทบทวนด้วย ชื่ออย่างตามที่ผมบอกเนี่ย มีทั้งโซมาเลียเห็นไหมมีรัสเซีย อัฟกานิสถาน บราซิล อิหร่าน อิรัก อียิปต์ ไนจีเรีย ไทยแลนด์ เยเมน เป็นต้นนะ เป็นต้นนะ เดี๋ยวรอก่อนว่าสถานทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยเนี่ยมีท่าทีอย่างไรตอบสนองอย่างไร ย้ำว่าเป็นรายงานจากรอยเตอร์สอ้างที่ Fox News อีกรอบหนึ่งนะ เดี๋ยวรอดูฮะความชัดเจนนะครับท่านผู้ชมครับ